สวัสดีค่ะ นี่อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะอำเภอกุมภวาปีจังหวัดอุดรธานีรวมๆของตัวรถ 3036E กันนะคะ ขนาดยางหน้าก็จะเป็น 8-16 นะคะน็อตจับ 6 ตัวนะคะตัวนี้นะคะ ส่วนขนาดยางหลัง นะคะผ้าใบหนา 4 ชั้นนะคะ ขนาดยางหลัง 12.4 24 นะคะนี่ค่ะ แล้วก็นะคะมาดู นี่มาดูคอนโซลแล้วกันนะคะเนี่ยค่ะ เบาะใหญ่หนากว้าง มีเข็มขัดนิรภัยรัดด้วยนะคะ เบาะใหญ่หนากว้าง คนตัวใหญ่นั่งได้สบายเลยนะคะ กว้างขวางนะคะ 3036 นี่เครื่องยนต์ไม่น้อยเลยนะ เครื่องยนต์ 1.64 ลิตรนะคะ ลูกค้าจ๋า นี่ทางขึ้นก็จะมีบันไดนะคะ มียางกันร้อนปูให้ด้วยนะคะ อนาคตข้างหน้าอยากติดแอร์ก็ติดได้นะคะ เวลาขึ้นบันไดก็จะมี ด้ามจับให้ด้วยนะคะ ฝาตัวนี้สามารถเปิดได้นะ ช่องนี้เปิดได้ใส่เอกสารก็ได้นะคะ นี่ค่ะอยากให้ดูนะ คอนโซลหน้าจะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ เห็นก้านสีส้มไหมฝั่งซ้ายนะพวงมาลัย power เดินหน้าถอยหลังอยู่ที่พวงมาลัยนะคะ สะดวกสบายในการเข้าเกียร์ในการขับเคลื่อนนะคะ ลูกค้าจ๋า ฝากระโปรงนะคะ จะดึงสลักตัวนี้ ดึงสลักแล้วก็เปิดยกขึ้นนะคะ นี่เปิดยกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนี่ขอเปิด วางก่อนแล้วขอเปิดให้ดูนะ คือดึงสลักตัวนี้แล้วก็ยกฝากระโปรงตัวนี้ขึ้นนะคะ ถ้าดึงสลักแล้วก็ยกฝากระโปรงขึ้นแล้วมาดูข้างในนะคะ ด้านหน้าก็จะใส่หม้อแบตเตอรี่นะหม้อแบตขนาดใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีตะแกรงนะคะ ตะแกรงกันดอกหญ้า กันเพื่อที่จะไม่ให้ดอกหญ้านะปลิวเข้าสู่รังผึ้งหม้อน้ำนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นรังผึ้งหม้อน้ำนะคะ แล้วก็นะคะกรองอากาศเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะกรองอากาศจะอยู่บนตัวเครื่องนะคะกรองอากาศก็จะเป็นกรองอากาศ2ชั้น มีไส้นอกกับไส้ในนะคะ ลูกค้าจ๋าแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์นะคะ ส่งสัญญาณไปที่หน้าจอนะคะ แจ้งให้ เจ้าของรถได้เป่ากรองนะคะมีไหมเดี๋ยวดูซิ เห็นปะ อ่ะมีเหมือนกันนะคะ ตัวเล็กมีเหมือนกันเป็นกรองอากาศแห้ง2ชั้นนะคะ ท่อไอดีใหญ่ ท่อไอเสียคือตั้งสูงนะคะ สูงเหนือศีรษะคนขับ นะคะ นี่คือเปิดฝากระโปรงขึ้นกว้างเลย ให้เราเห็นเครื่องยนต์นะคะ ตรวจเช็คเครื่องยนต์ นะคะ ได้ ง่ายๆนะคะเดี๋ยวนี้สะดวกสบาย มาดูด้านท้ายของ จอห์นเดียร์ 3036E นะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะเพลาท้ายจะใหญ่มากจะเป็นเฟืองจักรวาลนะคะเป็นเพลาตรงนะคะความแข็งแรงนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะแขนยกจะเป็นแขนก้ามปูนะคะยกน้ำหนักได้910กิโลกรัมนะคะเห็นไหมอย่างใหญ่เลยนะคะนี่ค่ะฉุดลากผานหรือว่ายกผานนี้ได้สบายเลยนะคะจะใช้ผานกับรถขนาดใหญ่ นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะตัวนี้มีชุดลากให้ด้วยนะคะถังน้ำมันจะอยู่ด้านหลังนะ36 ลิตรนะคะเติม500ไถได้2วัน3วัน แล้วก็มีช่องต่อไฟให้ด้วย เนี่ยค่ะมีช่องต่อไฟให้ด้วยนะคะถ้าจะติดไฟต่อดัมอะไรนะคะได้หมดนะคะ นี่เห็นไหมด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะใหญ่มากนะคะความแข็งแรงนี้ต้องยกให้เลย คานนะคะตัวนี้จะเป็นคานนิรภัยสูงมากหลังคาใหญ่กว้างนะคะมีไฟส่องท้ายให้ด้วยนะ ตรงนี้มีกระจกส่องหลังให้ด้วยนะคะ มีกระจกส่องหลังให้ด้วย นี่ค่ะ มีกุญแจถังน้ำมันนะคะมีกุญแจรถให้นะคะนี่ค่ะ นี่ มาใหม่ๆเลยนะคะ หล่อๆเลยค่ะ นี่ค่ะติดกันชนหน้าแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะติดผานดันดินแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะนี่คือผานใหญ่ยาวกว้างมากๆเลยนะคะเห็นไหมกว้างกว่าล้อรถนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวโชว์นะคะในโชว์รูม ติดเครื่องหยอดข้าวนะคะเครื่องหยอดข้าวของพรเจริญช่างคิด1 2 3 4 5 5แถวนะคะ นี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ ยกน้ำหนักปลายหางได้910กิโลค่ะ